คลิปนี้เราจะมาลองทำแบบทดสอบนะครับแบบ multiple choice นะครับสัก 10 ข้อนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างว่าถ้าท่านจะทำแบบทดสอบนะครับที่จะเอาไปใช้งานจริงๆนั้นควรจะต้องมีลักษณะประมาณไหนนะครับ ผมไปโหลดข้อสอบมาจากเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เพื่อประกอบการบรรยายนะครับ อันนี้มีข้อสอบทั้งหมด 100 ข้อนะครับประมาณนี้นะครับโดยในข้อสอบนี้นะครับมันก็จะมี ข้อสอบแล้วก็เฉลยให้อยู่แล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะ คัดลอกจาก Word มาก็ได้นะครับวิธีการแบบง่ายๆที่สุดนะครับก็คือให้มันเรียงนะครับให้มันเรียงข้อสอบแบบนี้นะครับอย่างเช่นกขคงแบบนี้ใช่ไหมฮะผมก็ให้เรียงแบบนี้นะครับ นี่นะครับอย่างนี้จะง่ายในการคัดลอกครับ นี่นะครับผมทำให้ดูก่อน นี่นะครับ เอาสัก5ข้อแล้วกันนะอาจารย์ นะครับ โอเค นี่ข้อ4นี่นะครับ ข้อ5นะครับ โอเคนะครับ ผมสมมุติว่าผมจะเอาข้อสอบทั้งหมด5ข้อนี้นะครับมาเป็นข้อสอบใน Google Form นะครับผมจะย่อให้ดูก่อนนะครับวิธีง่ายๆนะครับ เริ่มด้วยนะครับผมก็จะใช้ ข้อสอบมาตรฐานช่วงชั้นที่3อะไรแบบนี้นะฮะแล้วแต่เราก็ตั้งชื่อไปนะครับ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ กลุ่มสาระภาษาไทยอะไรก็ว่าไปฮะตรงนี้อาจจะเป็นคำอธิบายแบบฟอร์มนะครับ นี่ครับแล้วแต่ท่านนะฮะตรงนี้ไปประยุกต์ใช้เอานะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีคำชี้แจงเห็นไหมครับ ในหน้าของคำชี้แจงนะครับเราสามารถที่จะคัดลอกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเพิ่มนะครับ ข้อความตรงนี้นะครับเพิ่มชื่อและรายละเอียดตรงนี้นะฮะ เราก็ใส่เข้าไปครับ คำชี้แจงนะครับ แล้วก็คำอธิบายตรงนี้โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับตรงนี้ก็จะเป็นคำชี้แจงครับถ้าไม่แน่ใจก็พรีวิวดูก่อนนะครับ นี่ครับจะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เปิด Word ขึ้นมาดูซิมีอะไรต่อนะครับ ข้อที่1ครับ ก็ลองใส่ดูนะครับ โจทย์คัดลอกโจทย์มาก่อนครับนะครับแล้วก็วางนะครับ ตรงนี้นะครับทริคถ้าท่านต้องการที่จะสลับข้อคำถามข้อคำตอบนะครับไม่ควรใส่ชื่อข้อนะครับเช่นข้อ1แบบนี้นะครับไม่ควรใส่นะครับเพราะเราจะสลับข้อคำถามข้อคำตอบนะครับ ท่านก็ไม่ต้องใส่ชื่อ ลำดับของข้อสอบนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการคัดลอกแบบนี้เลยนะครับ4บรรทัดนี้เลยกขคงนะครับ ปั๊บนะครับแล้วผมก็วางเลยครับ ท่านก็จะได้คำตอบที่เรียงกันมาแบบนี้นะครับอีกทริคหนึ่งครับแนะนำครับถ้าท่านจะสลับข้อ คำตอบท่านก็ไม่ต้องใส่กขคงแต่ถ้าท่านไม่ต้องการสลับนะครับท่านก็ใส่แบบนี้เลยก็ได้ครับง่ายดีนะครับแบบนี้นะครับผมให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน1ข้อนะครับ นี่ครับ นี่เรียบร้อยครับจากนั้นนะครับอย่าลืมครับไปเฉลยนะครับไปทำเฉลยอ๋อ ตรงนี้เรายังไม่ได้ตั้งค่าตรงนี้ครับโทษทีนะครับตรงนี้นะครับไปตั้งค่าตรงนี้นะครับเอานี่ออกนะครับ แล้วก็ไปที่แบบทดสอบทำเป็นแบบทดสอบตรงนี้ครับ แล้วก็ตั้งค่าตามที่ท่านต้องการนะครับบันทึกแล้วเราก็มาเฉลยตรงนี้ครับข้อเฉลยก็คือ สมมุติว่ากอไก่กันแล้วกันนะครับ ผมให้1คะแนนครับเสร็จสิ้นครับเรียบร้อย1ข้อ ต่อไปก็ไปเปิด Word อีกครับ ข้อที่2ครับเราก็คัดลอกมาแค่โจทย์นี่นะครับ แล้วผมก็ไป เพิ่มตรงนี้อย่าลืมจำเป็นนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเพิ่มนะครับเป็นข้อ2นะครับผมก็ไปคัดลอกมาจาก Word อีกครับ4ข้อเหมือนเดิม นะครับ วางครับเห็นไหมฮะ สะดวกมากๆครับ เฉลยสมมุติว่าข้อขอไข่กันแล้วกันนะครับไม่แน่ใจ นะครับเสร็จสิ้นครับต่อไปครับ ข้อที่3ผมก็ทำเหมือนเดิมครับเสร็จครับ เพียงเท่านี้ครับผมจะได้ข้อสอบจำนวน5ข้อนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้อะไรบางอย่างมันหายไปเห็นไหมครับนั่นก็คือ การเพิ่ม ชื่อนะครับ ชื่อและนามสกุลนักเรียนนะครับผมก็ไปเพิ่มขึ้นมา1อันนะครับสังเกตว่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะผมก็คลิกตรงนี้ครับจุดจุดจุดตรงนี้ครับลากขึ้นไปครับ ไว้บนสุดนี่ครับเรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็จำเป็นนะฮะให้เด็กตอบนะครับไปชื่อนามสกุลต่อไปครับ ตรงนี้ก็เอาเป็น ชั้นนะครับ ชั้นนี่นะครับสามารถ ประยุกต์ใช้ drop down list ได้นะครับตรงนี้นะครับเลื่อนลงนะครับยกตัวอย่างเช่น 2/1 2/2 2/3 2/4นะครับ ตรงนี้นะครับพอเวลาที่เด็กเข้ามาตอบนะครับมันก็จะกลายเป็น list ไงฮะเด็กไม่ต้องพิมพ์ฮะง่ายสะดวกมากๆเลยเห็นไหมฮะ ต่อไปครับ เหลืออะไรอีกตรงนี้จำเป็นนะครับ ต่อไปชั้นต่อไปครับเลขที่ นะครับ เลขที่ก็อาจจะเอาเป็นคำตอบสั้นๆนะครับตรงนี้นะครับ เลขที่ถ้าท่านอยากสะดวกนะครับให้เด็กเลือกเลยครับ ก็คือทำเป็น drop down list ก็ได้ครับตรงนี้นะครับใส่ให้เลยครับให้เด็กเลยครับตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เหมือนเดิมครับตรงนี้เวลาที่เราใส่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราให้เด็กกรอกนะครับมันก็จะมีเลขที่ให้เด็กเลือกเลยครับว่าเขาเลขที่เท่าไหร่นะครับเด็กก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับเสียเวลานะครับ โอเค เรียบร้อยครับคราวนี้นะครับส่วนไหนที่ท่านต้องการเพิ่มท่านก็ทำเพิ่มเอานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ พรีวิวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชื่อ ชั้นเลขที่นะครับคำชี้แจง เด็กก็ทำไปตรงนี้นะครับตืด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 เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับและนี่ก็คือตัวอย่างของการทำแบบทดสอบแบบ multiple choice นะครับท่านก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ